ทางด้านสโมสรโดม
ครับ
เอฟซี ล่าสุดนี้คว้าตัวอรรถพล ถมมาซึ่งเป็นอดีตแกนกลางของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีเข้ามาเสริมทัพแล้วค่ะ
ครับ
ก็อรรถพล ถมมาเนี่ย เป็นข่าวดีของโดม เอฟซี นะครับที่คว้าตัวมาแล้วก็น่าจะเป็นแกนหลักสำคัญในการลุยเลก2ครับโค้ชเปิ้ลวรพันธ์ตุ่นต้นนะครับหัวหน้าทีมผู้ฝึกสอนของลูกแม่โดมได้กล่าวถึงความยินดีนะครับที่สโมสรเราได้เสริมผู้เล่นที่มีคุณภาพเข้ามา
กดดันแล้วก็ด้วยสภาพสนามด้วยแล้วก็ ความสำคัญของตำแหน่งที่สำคัญ
และเชื่อว่ากองกลางตัวใหม่เนี่ยจะสามารถพาทีมทำผลงานได้ดีขึ้น
แต่ สุดท้ายเด็กๆเขาก็ได้สามแต้มที่เขา
เดิมทีเนี่ยนะครับทีมยังขาดแคลนผู้เล่นที่มีประสบการณ์เข้ามาคอยประคองน้องๆแล้วก็เจ้าอ้วนนะครับหรือว่าอรรถพลถมมาเนี่ยก็เป็นนักฟุตบอลที่มีวินัยสูงแล้วก็แก้ปัญหาของทีมเราได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
ต้องการ แต่ก็มันยังต้องแก้ไขเยอะ ถ้า ไปซุปเปอร์ลีกเนี่ยมันต้องเจอทีมที่ มีประสบการณ์ทุกอย่างความแน่น ทุกอย่างเพราะฉะนั้นตรงนี้
ครับ
สามารถ
คือคุณวรพันธ์บอกเพิ่มเติมนะครับว่า
แก้ได้ทัน ถ้า เขา
ในทีมนี้กองกลางส่วนใหญ่เป็นเด็กอายุไม่เกิน
แบบ
21 ปีนะครับดังนั้นจึงอยากได้ผู้เล่นที่มีความเก๋ามาร่วมทีมนะครับซึ่งอรรถพลเองน่าจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับอรรถพล ถมมานะครับเคยติดทีมชาติไทยตั้งแต่รุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน 14 ปี 17 ปี 19 ปีมาแล้วนะครับจะสวมเสื้อหมายเลข 34 ในการลงเล่นให้กับโดม เอฟซี ในเลกที่ 2 นะครับ
โดยเกมต่อไปในสโมสรโดม เอฟซี ก็จะออกไปเยือนสโมสรรังสิต
ครับ
เอฟซี ที่สนามลีโอสเตเดียมวันเสาร์ที่ 2 กรกฎาคมนี้นะคะ เริ่มแข่งขันกันเวลา 16 นาฬิกาค่ะ โดยที่ตอนนี้โดม เอฟซี ก็อยู่อันดับ 11 ซึ่งเป็นอันดับสุดท้ายของตารางในโซนกรุงเทพและปริมณฑลแข่งไปแล้ว 11 นัด ชนะ 1 เสมอ 5 แพ้ 5 มีอยู่ 8 คะแนนค่ะ
เป็นดาร์บี้แมตช์ย่านรังสิตนะครับในวันที่เสาร์
กับ
2 กรกฎาคมนี้นะครับโดมเอฟซี
ใช่ครับ อาจจะกับ
ผลงาน แทบจะไม่ดีเลยก็ว่าได้ หวังว่าอรรถพล
กับ
ถมมา เข้ามารับงานในเลก 2 แบบนี้เนี่ยมาช่วยทีมก็คงจะทำให้ทีมพัฒนาได้เยอะเหมือนกัน
กับ อรรถพลนี่ดีกรีดีนะครับเป็นเยาวชน
ค่ะ
U19 ปีรุ่นปี 2552 นะครับอยู่ในชุดเดียวกับทางสารัชอยู่เย็นอาทิตย์ดาวสว่างหรือแม้กระทั่งชนานันท์ป้อมบุปผานะครับ
ครับ ถูกต้อง
ค่ะ
ก็ต้องดูนะครับว่าประสบการณ์เหล่านี้จะช่วยโดมได้แค่ไหนนะครับ
ทางทีมก็ฝากความหวังเอาไว้เยอะเหมือนกันนะคะ